ค่าค่าแรงค่ะเป็นค่าจ้างมาตรฐานฝีมือแรงงานสามกลุ่มอาชีพนะแต่อันนี้ไม่ใช่ค่าแรงขั้นต่ำทั่วไปที่เรียกร้องกันอยู่นะคะแต่ว่าเป็นสามกลุ่มอาชีพก็คือกลุ่มช่างก่อสร้างกลุ่มอุตสาหกรรมศิลป์แล้วก็กลุ่มภาคบริการค่ะรวมแล้วก็สิบหกสาขาที่จะมีการ
ค่ะ
กำหนดมาตรฐานว่าจะต้องเป็นเรทขั้นต่ำเท่าไหร่นะคะตัวอย่างอย่างช่างสีถ้าเป็นฝีมือระดับที่หนึ่งนี่ค่าแรงระดับสี่ร้อยหกสิบห้าบาทต่อวันเนาะ
อืม อืม
หกร้อยบาทนี่ระดับที่สองไม่ไม่เคยทราบมาก่อนเลยค่ะหรือว่าถ้าเป็นสาขาช่างเครื่องถมพวกงานฝีมือนะคะก็หกร้อยยี่สิบห้าบาทต่อวันค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นคนที่อยู่ในภาคบริการนะคะอย่างพนักงานต้อนรับส่วนหน้านี่ขั้นต่ำระดับที่หนึ่งคือสี่ร้อยสี่สิบบาทต่อวันนะ
อืม ขั้นต่ำนะคะอืม
ส่วน สาขาการดูแลผู้สูงอายุห้าร้อยบาทต่อวันนะคะ
อืม ค่ะ
อืมและอาชีพนี้นี่เป็นที่ต้องการมากเลยนะคะสำหรับในสังคมยุคสังคม
ช่างผม
Aging Society ของเราทุกวันนี้ค่ะ
ใช่
อืม
นี่มีช่างผมด้วยนะ คุณสำราญ
นะ
ค่าจ้างระดับหนึ่ง สี่ร้อยสี่สิบบาทต่อวัน
เหรอ
ถ้าระดับสองนี่ห้าร้อยสิบบาทต่อวัน
อืม
ถ้าสามขึ้นไปนี่หกร้อยห้าสิบบาทต่อวันนะคะ
อ๋อ
ทั้งผมสตรีผมบุรุษนี่ก็ไม่เท่ากันนะ เมื่อสักครู่นี่เป็นผมสตรีจะแพงกว่าบุรุษหน่อย นิดนึงนะคะ
ครับ
เรียกว่าอาชีพนี้นี่มั่นคงมันถ้ามีลูกค้าประจำก็ติดตามกันจนแก่เฒ่ากันไปเลย
<laughs>
อาชีพอาชีพสงวนคนไทยด้วยนะช่างตัดผมเนี่ยใช่
ละค่ะ
ใช่แล้ว
ไหม
ค่ะ
อืม
ก็เรื่องเรื่องต่อมาที่จะเล่าสู่กันฟังก็ขอเป็นเรื่องของวีซ่าที่จะดึงดูดชาวต่างชาติที่มีศักยภาพนิดนึงแล้วกันนะคะมัน
ค่ะ
ครับ
จริงแล้วมีมติคอรอมอตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วล่ะค่ะสี่กลุ่มเป้าหมายนะคะคือกลุ่มผู้ที่มีความมั่งคั่งสูงกลุ่มผู้เกษียณอายุจากต่างประเทศกลุ่มที่ต้องการจะทำงาน จากประเทศไทยคือตัวเป็นลูกจ้างจากต่างประเทศแต่ว่ามาทำงานที่เมืองไทยนะคือแบบเป็น workation ด้วยแล้วก็กลุ่มผู้มีทักษะเชี่ยวชาญทีนี้ก็มีการปรับเงื่อนไข เล็กน้อยอะค่ะเพื่อให้สอดคล้องกับ กับเรื่องสภาพความเป็นจริงอะ